สวัสดีค่ะแม่แอนนาโหไม่ได้เจอหลายรอบเลยวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ยังปลอมเหมือนเดิมเลยนะคะบ้าจ่าง
เล่นใหญ่ตลอด
คำถามคืออะไรคะ
ผลงานของสแน็ควันนี้เป็นไงบ้างคะแม่
ก็ ถ้าพูดตรงๆยังไม่ดีอะค่ะยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่า
กดดันกดดัน
ตอนกระตุกป้ายอะป้ายมันไม่ยอมออกมาเป็นคำที่แบบที่เราชอบดังนั้นนะถ้าถามว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เราให้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ให้แค่เก้าสิบเจ็ด
โอ้ยหายไปสาม
ไอ้จริงหนูหนูรู้สึกค่อนข้างจะโอเคค่ะเพราะว่าทุกคนว้าวก็โอเคแล้วค่ะ
เออ
อันนี้ใครเป็นคนช่วยคิดอะแสดงว่าเราจะออกมาในรูปแบบนี้ อาจจะใครได้
จะใครได้
แม่ทำไมต้องโกนหัวทำไมต้องเป็นแม่ชี
จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเราตั้งไว้ตอนแรกเลยนะเราจะบอกว่า เลยเป็นดินแดนอริยสงฆ์แต่เมื่อวานนี้บอสบอกว่าปัจจุบันน่ะการเมืองมันไม่ดี คนก็เลยหนีไปบวชชีเยอะ เราก็เลยต้องปรับ ให้เข้ากับสิ่งที่บอสพูด ว่าการเมืองไม่ดีคอร์รัปชันมาแปดปีหนีไปบวชชีดีกว่า
อัปเดตสถานการณ์
ถูกต้องเพราะว่าจะได้ประชาชนหลายคนที่ตอนนี้ตกอยู่ในสภาวะที่ย่ำแย่จากเศรษฐกิจที่ไม่ดีที่แปดปีที่ผ่านมาจะได้ไปบวชชีกันเพราะอย่างน้อยที่วัดมีข้าวกินค่ะ
แสดงว่า
พี่นาอันนี้อันนี้มันเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนหลายคนเขาบอกว่าเราอะหน้าเหมือนพระพุทธเจ้าเลยเอาส่งต่อให้สแน็คหรือเปล่า
เรามองว่า ตอบไม่ถูกเลย
ไปไม่เป็น
ใครเป็นคนคำถามนี้ใครเป็น
ขนาดไปว่าเป็นคนไม่ตายนาไม่เคยตายใหม่จะต้องตายใหม่เลยอ่ะ
นะพูดตรงนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเป็นเมืองพุทธ ประเทศไทยไม่มีคาสิโนประเทศไทยไม่มีกะหรี่ ประเทศไทยไม่มีการการทำอะไรที่ไม่ดีดังนั้นเราต้องสะท้อนให้เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นเมืองที่สีแห่งความ ขาว
บริสุทธิ์
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สีขาวคือสีของอะไรคะ ศาสนา เห็นไหมคะว่าน้องมาในสีของศาสนาต้องการสะท้อนว่าประเทศไทยไม่มีอบายมุขค่ะ
จริงใช่ไหมคะพี่นา
จริงไหมคะ
ก็พูดไปก็คิดตัวเองสิจริงไม่จริง
ให้ให้กลับไปคิด
ประเทศไทยไม่มีบ่อนไม่มีกะหรี่ไม่มีหวย
ได้หรอนากะหรี่เลยหรอ
ไม่มีอ่ะ
สแน็คถามจริงพอ แม่นาบอกว่าเอ้ยเราจะแบบเนี้ยเอาจริงตกใจป่ะมีแว็บคิดว่าเอ๊ะจะทำดีเหรอแม่
ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าตกใจเอ๊ะจะทำดีเหรอแต่ตกใจว่ามันจะทำได้แบบนั้นจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเหมือนน้องยังไม่เห็นภาพ
ใช่ตอนนั้นยังไม่เห็นภาพก็รู้สึกว่าจะได้หรือเปล่าอะไร
ก็สวัสดีชาวพุทธไง
แต่ก็ทำได้วันนี้ก็โอเคค่ะก็นั่นแหละได้เลย
เออสแน็ครู้สึกไงบ้างเพราะของคลิปเราเป็นไวรัลเหมือนกันนะเพราะเพจดังๆอ่ะเขาเอาคลิปเราไปลงเยอะมาก
ก็รู้สึกดีใจค่ะรู้สึกแบบว่า
อย่าเพิ่งดีใจไปลูก
แม่ไม่ได้หรอ
ทำไมช็อต feel ลูกอย่างนี้อ่ะทำไมช็อต feel ลูกอย่างนี้
เกิดดีใจไปแล้วพี่ริมทำไม่ดีมาก็ตายอะสิ พี่ริมมีแต่คนจะพลาดเอาคืนกันทั้งนั้นเลยอะสัมภาษณ์นางงามนางงามบอกไม่ยอมหรอกเยสแน็คเอาซีนไปกินทั้งหมดเลยเดี๋ยวพี่ริมเจอกันสแน็คก็จะมา
ในรอบขวัญใจเชียงใหม่แม่เป็นจระเข้ฟาด
เดี๋ยวประกวดจบอะค่อยไปภูมิใจทีหลังตอนประกวดจบเลยทีเดียว
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
อะไรมาก
เชียงใหม่เป็นจระเข้ฟาดหางที่จะมีอะไร signature อะไรไหมคะแม่
อ๋อมันไม่มีอะไรหรอก ซีเดจง signature อะไรมันคือมาจากความจริงที่เดินแล้วกระโปรงมันติดก็ต้องทำท่านั้น
นั่นแหละมันแก้ไขสถานการณ์
ความลับราชินีเปิดเผยแล้วไม่มี
ไม่ใช่แม่
ล้อเล่นพูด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 
ก็ก็ตั้งใจทำนั่นแหละค่ะอย่างที่บอกตั้งใจทำแต่ว่าถามว่าซ้อมอะไรขนาดนั้นไหมก็ไม่เพราะว่าจริงๆสิ่งที่เราเตรียมไปอ่ะมันก็ไปซ้ำกับเพื่อนๆคนอื่นอะไรเงี้ยแต่พอเราเขาเราเห็นเพื่อนๆซ้อมแล้วเราก็รู้สึกว่าอ้าวแล้วจะทำยังไงให้แตกต่างเราก็เลยแบบอ้าวกระโปรงมันหมุนได้ก็เตะเตะ
พี่ลินเดี๋ยวไปคิดเยอะเดี๋ยวไปตีลังกาไม่ได้นะ
นี่สแน็คมีแฟนคลับบอกล่าสุดเลยว่าพี่ณวัฒน์ไลฟ์สดล่าสุดชมเรา
ว้
มาก
จะเป็นกลุ่มที่ว้าวมาก
เออ
ต้องเดี๋ยวต้องไปดู
ไปดู
เขารู้สึกดีด้วยว่าบอลวัชชมแล้ว
ค่ะ
รู้สึกไงบ้างคะ
อย่าเหลิง
อย่า
อย่าหลงละเลงกับคำชมเพราะว่าคนที่บอสอวยส่วนใหญ่เนี่ยพอหลงละเลงแล้วเหลิงกับคำชมตุ๊บหมด จากสถิติคนส่วนใหญ่ที่บอสอวยแล้วคือมั่นใจว่ากูเข้าแน่เนี่ยตุ๊บหมดแล้วนางปาดนางซุกนางซ่อนเอาไปแดกทุกปี ดังนั้นสแน็คจำไว้นะลูกนะคำชมเป็นสิ่งที่ดีแต่อีกทางหนึ่งคือยาพิษมันอาจเป็นยาพิษถ้าเราหลงละเลงแล้วก็เหลิงไปกับมันดังนั้นจำไว้ว่าพีริมอย่าไว้เลยไม่ต้องเหลือใครไว้เลย
อ่ะพี่แอนนาเนี่ยที่ฐานะที่ตัวเองก็เคย recap นางงามมาก่อนให้ recap ลูกสาวตัวเองเนี่ยว่าจะเข้าไหม
ห้าคน
ตลกอะไรมันไม่เข้าอ่ะตลกคนมาชอบมาสัมภาษณ์ว่าไงรู้ป่ะคิดว่าน้องสแน็คจะได้อะไรโถควีนภาคเอาทำอะไรคะเอามงค่ะตลกไม่ได้ส่งเอาควีนภาคค่ะควีนภาคใครก็ได้ค่ะเอามงกุฎค่ะถามสี่นี่เวลาเทนนะบอกเลยว่าเอามงค่ะไม่ใครมาถามว่าเอาควีนภาคไหมไม่เอาควีนภาคถ้าจะได้ก็คือได้แต่ถ้าจะเอามงก็คือเอามงดีกว่า
หลายคนเขามองว่าก่อนหน้านี้พี่แอนดาพี่แอนนาเหมือนแอบกดดันสแน็คอะ
ก็กดดันจริง
วันเลย
ก็กดดันจริง
สแน็คมาเอามงหรือมาเอาเมียคะ
ว้าย
ว้ายขอโทษนะคะที่อยู่ภาคเดียวกัน
วิแรงมากแล้วน้องไปไม่เป็นเลยนะน้องตอบไม่ถูกเลยอ่ะน้องตอบ
อันนี้
อันนี้พูดจากใจเลยเนาะ
พูดแทนน้องเหรอ
ตอนแรกเราก็กะว่าเอ๊ะหรือว่าจะจิ้นเป็นคอนเทนต์ดีแต่ทำไมทำไมเยสแน็คชอบมาหยิกบอกว่าแม่อย่าพูดแม่อย่าพูดทำไมต้องไม่พูดด้วยอ่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายนี่ไม่ได้ไปฆ่าใครตายพูดได้หมดแหละถ้าเราชอบใครอ่ะ
แล้วทำไมสแน็คไม่ให้แม่พูด
สังเกตนะหน้าจะเปลี่ยนสีแล้วก็เหงื่อจะแตกเวลาพูดถึงไผ่หลิวหน้าเหงื่อแตกหน้าเปลี่ยนสี
หลบแม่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 หลังแม่อยู่หลังแม่หลังแม่แล้ว
แล้วแล้วพอบอกว่าน้องอ่ะเคยแบบมีทรงทรงทรงเด็กผู้ชาย
แม่
ไม่ยอมรับด้วยนะ
แม่
ไม่ยอมรับน้องจะหวานอย่างเดียวเลยแต่ไปขุดคลิปมาเจอนะ
คลิปอะไรคลิปอะไรพี่แอนนาต้องบอกหน่อยไม่หน่อยคลิปอะไร
คลิปคลิปแอลสาวอะไรต่างๆนานาเยอะมากนะ
ขุดรูปตอนที่สแน็คผมสั้น
อะยังไงยังไงอะพูด
โอ๊ยไปแล้วค่ะ
กล้าพูดไงเขาอยู่ตรงนี้ไง
ไม่
ไผ่หลิวยืนรอฟังคำตอบอยู่นะคะ
เออ
ก็อย่างที่หนูบอกตลอดว่าแบบเราไม่ได้ตั้งใจว่าเราจะจิ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยคือไม่คือทุกคนก็จับไปกระแสจิ้นนั่นแหละแต่หนูก็ไม่ได้ตั้งใจว่าหนูอยากมาจิ้นหรืออะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ยแม่
แต่หนูชอบ
เออหนูไม่จิ้นเลยแต่หนูชอบเลย
เอาหนูมาทำ
ไปงานรีวิวกับไผ่หลิวก็แลกชมอยู่นั่นแหละนี่บอกว่าหนูลูกเราประกวดแข่งกันนะลูกนะ
เออ
ไม่ได้ไปหาความรัก
ว้าย
เขายอมรับนะว่าเขาชอบจริง สัมภาษณ์กันล่าสุดเนี่ยเขายอมรับนะว่าเขาชอบจริง
ไม่ บอกตอนไหน
มีหลักฐานนะมีหลักฐาน
ไม่ไหวหรอกเขาสุดท้ายเชอเอมเขาลุกตลอดเลย
เออ
แล้วลูกเรามันขี้อายอ่ะ
เออ
เรามานาขี้อายเท่ากับอด
เออ
ไม่ก็สุดท้ายถ้าสมมติว่า
เสียงเปลี่ยนแล้วนะ
เออเสียงเปลี่ยนนะ
เสียงเริ่มเปลี่ยนแล้ว
ตายแล้วตายแล้วก็ถ้าสุดท้ายมันใช่ก็ใช่แม่
ว้าย
ใช่ก็
เออ
ไม่
มองมองหน้าทำไมอะ
หักกล้องหักกล้อง
หักกล้องหักกล้องหักกล้อง
หักกล้องหักกล้อง
จีจี้เขิน
เขินแทนยายสาวยูเป็นสาวยูริเป็นสาวยูริ
แสดงเกิดจริงเนี่ย
เป็นสาวยูริอ่ะ
พี่แอนนาหลายคนจับ
ไม่มีอะไรจะพูดเลย
เคยสารภาพกับเขาตรงๆไหม
เคยจับมือแล้วมาคุยกันไหม
จับมือ
หักกล้องหักกล้อง
เออจับมือแล้วมาคุยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยจับมือ
กล้องแผ่นไปกล้องแผ่นไป
ไม่ไม่ได้รอนะแต่ไผ่หลิวรออยู่
ใช่แม่
เออ
ว่าชอบดิวะ
แม่
แม่กิกกี้จะว่ายังไงอย่างเงี้ยบทบาทนี้แม่กิกกี้จะสอนลูกยังไงถ้าลูกชอบอย่างเงี้ย
แต่ในละครไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นในชีวิตจริงเหมือนกัน
โอ้
ฉากนี้เข้าฉากด้วยนะ
เออ
ชุดนี้เข้าฉากด้วยนะ
เออ
ตั้งใจทำแต่หน้าผมมาเล่นละครเลยนะ
เออ
อ่ะแล้วสแน็คยังไงเดี๋ยวหมอลำจะขอกำลังใจอะไรพิเศษไหม
เออขออะไรขออะไรหมอลำ
ขออะไรไหมพิเศษ
ขอ ขอ
เอางี้ให้
มาเลยดีกว่า มาเลยดีกว่าเดี๋ยวแพนแบบว่าแพนมาแบบซ้ายขวาจนเหนื่อยละ
จบนะ
จบจบ
เธอบ้านแล้วนะ
ไม่เกิดไร
ไม่แอนนาเขินแทนลูกเขินแทนลูก
อ่ะจะขอขออะไรพิเศษไหม
แล้วหมอลำเลยซิงตา
ก็ก็ขอกำลังใจ
ก็เขินอย่างนะ
โอ๊ยตายแล้ว
ปวดแล้วเพียนเลยเหรอลูก
ขอกำลังใจรอบหมอลำใช่ไหม
จ้า
ให้แสดงทำให้เต็มที่แล้วก็จะรอเต้นอยู่ข้างล่าง เราเป็นกำลังใจให้อยู่ข้างล่าง แล้วก็ไม่ว่าจะแบบอะไรเกิดขึ้นก็ขอให้ทำให้ดีที่สุด แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำเพราะเชื่อว่าถ้าแสดงทำแล้วแบบมีความสุขกับมันนะแสดงจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากแล้วเป็นกำลังใจให้ยังไงก็ได้อยู่แล้ว
จะเต้นให้มันพิเศษกว่าคนอื่นหรือเปล่า
เอออาจจะใส่ให้เต็มแม็กซ์เลย
เอาสแน็คฝากอะไรหน่อยเร็ว
ฝากฝากหมายถึงฝากไม่ก็อาจจะแบบไม่ค่อยได้เข้าไปหา หรืออาจจะแบบไม่ค่อยได้ มีอะไรแบบ ออกสื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยคือหนูอะจากที่หนูบอกหนูไม่ได้อยากให้มันเป็นกระแสจิ้นอะไรมากมายหนูก็พยายามแบบว่าก็ก็มีอยู่แหละแม่ก็มีอยู่แต่การจะไม่ได้ออกสื่อเฉย
หูแดงแล้วนะหูแดงหูแดงแล้วนะ
แดงแล้วนะ
หูแดงแล้วนะ
เอางี้ไผ่หลิวกอดให้กำลังใจเพื่อนหน่อยได้ไหมกอดให้กำลังใจสแน็คหน่อยได้ไหมเออ
ๆ
สแน็คเขินสแน็ค
สแน็คเขินอะไรก่อนลูก
ตัวไม่ค่อยหอมแล้วอ่ะน้ำหอมหายไป
หอมไหม
หอมไหม
หอมไหม